สวัสดีครับ ลูกเพจเทพคอยบน Facebook นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ ดูผ่าน YouTube ย้อนหลังนะฮะ ก็สวัสดี กลับมาพบกันกับ เทพคอยคุยไปเรื่อย <laughs> นะฮะวันนี้ก็ ช่วงเช้าช่วงเที่ยงนะฮะหลายๆท่านก็คงได้ดูอาจารย์ตั้มไปแล้ว ผมยังไม่ได้ดูเลย <laughs> ยุ่งๆอยู่นะครับ ก็ทำนู่นทำนี่ นะฮะก็เลย มาไลฟ์อีกรอบนะครับ คนที่ขยันดูช่วงนี้ก็สุดยอดเนาะ <laughs> ดูทุกคนนี้แบบว่าหมดวันแล้วอะนะครับ วันนี้มีประเด็นนะครับจาก แฟนคลับนะหลังไมค์มานะหลังไมค์ inbox มา แล้วก็ ถามมาว่า แอดครับแอดคะถ้าเราถือเหรียญ เนี้ยไปเรื่อยๆอ่ะไม่ขายอ่ะมันจะมีวันที่เหรียญนั้นๆเป็นมันจะหายไปเลยหรือขาดทุนหรือเปล่านะครับ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งผมก็พอ assume นะฮะผมก็พอจะเดาได้ว่าคนที่ถามคำถามเนี่ยคือคนที่ติดดอย <laughs> อันดับแรกเลยนะครับ ติดดอยไง ติดดอยแล้วก็ไม่กล้าคัดแล้วไง <laughs> ก็เลยเกิดคำถามนี้ขึ้นมาในใจว่าแบบ ถ้าเราไม่คัดแล้วเราถือไปเรื่อยๆมันจะเป็นศูนย์หรือเปล่านะฮะ ผมก็คำถามนี้ดีนะฮะมันเป็นคำถามที่ดี นะครับ ผมก็เลยไปหาคำตอบนะฮะมาให้ดู นะครับ ก็ไม่ใช่คำแนะนำนะครับ ว่าจะให้ทำยังไง แต่ว่าก็ เป็นข้อมูล เพื่อที่จะช่วยให้ท่านตัดสินใจนะครับว่า มันจะมีไหมวันที่แบบว่าถือไปเรื่อยๆอ่ะนะแล้วก็ไม่ขายสักทีไม่ขายไม่ขาดทุน นะฮะจะมีวันนั้นหรือเปล่าที่มันจะกลับมานะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองคุยๆดูนะฮะมันจะมีเว็บ อยู่เว็บหนึ่งที่ชื่อว่า cryptorank.io นะครับ เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกหลักๆก็คือจะ เป็นข้อมูลต่างๆของเหรียญนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในหมวดของ all time high นะครับ price falling นะฮะ ก็คือประมาณว่า มันก็จะดูว่าเหรียญเนี้ยนะครับราคามันร่วงมาจากที่ all time high อ่ะ all time high ก็คืออะไรช่วงที่ราคาที่สูงที่สุดของมันไปเนี่ย นะครับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะมันลงมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยต้องใช้การกลับไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถึงจะกลับไปที่ all time high ได้เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจมาก นะครับ เราลองมาดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมซูมก่อนนะฮะสำหรับคนที่ดูผ่านมือถือก็จะได้เห็นได้ชัดๆหน่อยนึง นะครับ เพราะว่า มันก็เล็กซะเหลือเกิน <laughs> นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะไล่ดู 10 ตัวหลักนะฮะ หลายๆท่านอาจจะได้คำตอบนะครับ Bitcoin เป็นยังไงนะครับ Bitcoin นะครับ all time high อยู่ที่ 20,089 นะฮะ all time high เมื่อวันที่นะครับ ปี 2017 เดือน 12 วันที่ 17 นะครับ ผ่านมา จะ2 ปีนะ2 ปีกว่านะครับ ราคาตอนนี้ 1280 นะครับ ลงมาจาก all time high 48 ลบ 48%นะ <laughs> ถ้าจากราคาตรงเนี้ยนะครับ จะกลับไปที่ all time high ต้องขึ้นไปอีก 95%นะครับ โอ้ เยอะเนอะนะครับ เยอะนะ ขึ้นไปอีกเกือบ 100%นะครับสำหรับ Bitcoin นะฮะ Ethereum Ethereum นี่ก็หนักนะครับ all time high นะฮะ ก็ช่วงเดียวกันนะฮะ ช่วงประมาณ ปลาย 2017 นะครับ ต้น 2018 นะครับ เคยขึ้นไปสูงที่สุด 1,400 เหรียญนะครับ Ethereum ตอนนี้ 348 นะครับ ลงมาแค่ 75%เท่านั้นเอง นะฮะ ต้องขึ้นไปอีก 300%ถึงจะกลับไปสู่ all time high ได้นะครับ พูดได้ง่ายอ่ะถ้าใครดอย Ethereum นะครับ ตั้งแต่ที่ยอดเลยนะ แล้วเขายังไม่ออกอ่ะ จนถึงตอนเนี้ยนะครับ ก็ เหลือตังค์อยู่ 25%นะฮะ ลงไป 1 ล้านก็เหลือ 250,000 โอ้โห โหดนะครับโหดเห็นไหมเนี่ยคือ คำตอบของคำถามที่ว่าถ้าเราถือไปเรื่อยๆ ไม่ขายจะมีวันที่เหรียญนั้นเป็นศูนย์หรือไม่นะครับ อาจจะไม่มี เดี๋ยวจริงๆมันมีเดี๋ยวไล่ไปดูหลังๆ เดี๋ยวผมกดซอสดูได้นะครับ มันจะมีบางเหรียญที่เป็นศูนย์เลยก็มีนะฮะ คือมันไม่เชิงเป็นศูนย์หรอกแม่งติดลบ 99.99999% จนแบบว่าไม่เหลือซากอะไรแล้วไง นะเหลือเป็นแบบขยะเปียก ติดวงการคริปโตอยู่นะฮะ เฮ้ย อันดับ 3 แม่ง Tether วะ <laughs> Tether แม่งมีวันที่เคยขึ้นไปที่ 1.18 เหรียญด้วยนะ <laughs> โคตรงง อ๋อ นี่ไง นี่ไง ช่วงนี้เว้ย ช่วงไอ้ โควิดไง ที่มัน กราฟมันร่วงอะ่ะ Tether แม่งขึ้นไปถึง 1.18 เลยโคตรฮาเลย เป็นไปที่ยังไงวะ ใครไปซื้อที่ 1.18 นี่แบบอย่างงงอะ่ะ ตอนนี้กูติดดอย Tether นะฮะ ต้องกลับขึ้นไปอีก 18%นะครับ นี่ มาที่พระเอกของเรานะครับ XRP Ripple นะฮะ เคยดอยนะฮะ สูงที่สุด 3.29 เหรียญ นะครับ เมื่อต้นปี 2018 นะฮะ ตอนนี้ 0.24 นะครับ ลงมาทั้งหมด 92% 92.7% นะครับ ถ้าจะกลับไปที่ all time high เหมือนเดิมต้องบวกไปอีก 1,270% <laughs> นะฮะโอ้ยสมัยนั้นเนี่ยผมไปแซะ XRP เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ คนมาทัวร์ลงเลยบอกโอ้ยแอดแม่งมาด่า XRP ของผมได้ยังไงมันเป็นเหรียญแห่งอนาคตมันคือ mathematics มันจะต้องเป็นพายุลูกใหม่นะฮะ เดี๋ยวมันจะต้องมา <laughs> เฮีย มาอะไรอะ เน่าเหมือนเดิมนะครับ กากนะฮะก็ขยะเปียกก็เป็นขยะเปียกไว้ยังค่ำ XRP เนี่ยผมชอบมันอย่างหนึ่งอย่างเดียวเลยนะค่าโอนแม่งถูก <laughs> ถูกที่สุดแล้วนะครับโอนเร็วโอนถูก คือถ้าคุณจะโอนไปไหนมาไหนเนี่ยคุณจะโอนเงินนะคุณซื้อ XRP แล้วก็โอนไปนะครับถูกชิบหายนะไม่กี่สตางค์เอง ค่ามูลค่าของมันมีอยู่แค่นั้นแหละในการโอนเงินนะครับ ด่าไปก็คงไม่เหลือสาวกแล้วมั้งนะจนป่านนี้แล้วนะไม่น่าจะยังมีใครแบบไปหลงเชื่อ XRP แล้วนะฮะ นี่เอาแย่แล้วกดผิดขอโทษอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน ต่อไปนะครับลิงก์นะฮะลิงก์ Chainlink นะฮะเหรียญแห่งความ สุดเท่นะฮะเหรียญปั่นในช่วงล่าสุดนะครับตอนนี้ก็ all time high ไปเมื่อ เดือน 8 วันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับที่ 19.88 เหรียญนะครับเกือบ 20 ตอนนี้ก็ลงมาเหลือ 12.38 แล้วนะครับใครที่ ไปดอยอยู่นะฮะก็ที่ยอดตอนนี้ก็ขาดทุนไปแล้ว 37% นะครับ จะต้องขึ้นไปอีก 60% นะฮะถึงจะกลับไปเท่าทุน นะครับ ไล่ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไร Bitcoin Cash นะครับก็ลงมา 94% นะครับก็ต้องขึ้นไป 1,600% นะฮะ เอาง่ายๆลงกันมาแม่งเกือบจะทั้งหมดอ่ะ <laughs> ตอนนี้ คือแม่งลงกันหนักมากอ่ะแต่ละตัวนะฮะขนาด BNB ยังลงเลย BNB สูงสุด 40 เหรียญนะครับ 39.43 ผมก็เคยเห็นมันตรงนั้นนะรู้สึกเคยซื้อด้วยนะ <laughs> แล้วก็คัดไปแล้วนะครับ Litecoin นะฮะขนาด Litecoin บ้าๆบอๆยังขึ้นไปที่366เหรียญเลยนะครับ ไล่ไปเร็วๆนะครับตัวไหนหนักๆอีกมั่งส่วนใหญ่ก็เนี่ยอย่างที่คุณเห็นนะครับ บางตัวนะมันก็จะมีลงไปถึงระดับ 80-90% นะครับพวกที่ลงไป 80-90% เนี่ยคิดง่ายๆคุณใส่เงินเข้ามา1ล้านบาทนะครับ ตอนนี้คุณเหลือเงินไม่ถึงแสนนะถ้าลงไป92นะฮะอย่างอดาอย่างเงี้ยนะครับขึ้นไปสูงที่สุดนะฮะ 1.29 ตอนนี้ลงมาเหลือแค่แบบว่า 0.09 เท่านั้นเองนะครับลงมา 92% ผ่านมา2ปีกว่าแล้วนะฮะปี 2018 2019 2020 2ปีกับอีก8เดือนนะฮะ ยังไม่เคยหลุดดอยกันเลยนะครับ คนที่ไปดอยกันที่ยอดนะฮะ ก็ เหมือนตอนนี้ก็คงน้อยแต่ทิ้งไปแล้วอ่ะนะครับ ทิ้งเงินกันไปแล้ว ทำอะไรกันไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมคุณไล่ไปเรื่อยๆคุณก็จะเห็นว่ามันก็มีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ลงมาหนักเนี่ย IOTA นี่ลงมาหนักมากนะครับประมาณ 96% เลย เนี่ยแล้วคุณสังเกตเห็นว่าถ้ามันยิ่งลงหนักเท่าไหร่เนี่ย การที่ ราคานะปัจจุบันเนี่ยจะกลับไปที่ยอดเดิมเนี่ยดูดิ มันต้องใช้แบบตั้ง 2,000% น่ะ ถามว่าเป็นไปได้ไหมนะเป็นไปแทบจะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าคุณดอยและคุณไม่คัด ก็จะย้อนกลับมาคำถามว่าถ้าเราถือเหรียญไปเรื่อยๆไม่ขายจะมีวันที่เหรียญนั้นเป็นศูนย์หรือไม่ครับ ไม่มีวันอาจจะไม่มีวันที่เป็นศูนย์แต่จะมีวันที่สุดท้ายแล้วเนี่ย เงินคุณไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้อีกนะครับ ผมแนะนำนะฮะอันนี้แนะนำจากใจสำหรับมือใหม่ที่ดอยกันอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้ามันขาดทุน 10-20% นะ อันนี้แนะนำนะไม่ได้เป็นคุณต้องตัดสินใจตามผมนะแค่แนะนำเฉยๆนะฮะคุณตัดสินใจคัดมาเหอะนะฮะ 10-20% น่ะเรายังพอเอาคืนได้นะครับ แต่ถ้าลงไป 30 40 50 60% เนี่ยคุณจะเห็นว่าการเอาคืนเนี่ยมันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเห็นไหมครับอย่างขนาดเนี่ยลงไปแค่บิตคอยน์อ่ะลงไป 50% น่ะคุณได้กำไรกลับมา 100% นะฮะถึงจะกลับคืนไปที่เดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลย ตัวไหนดอยอยู่ก็ถ้ายังไม่เยอะคัดไปซะ ตัวไหนที่ก็เริ่มเยอะแล้วแต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็ยัง ถ้ามันเครียดอ่ะถ้าคุณรู้สึกว่านั่งเครียดอ่ะคุณก็จัดการไปเหอะนะครับตัดสินใจจบชีวิตมันไปซะนะเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับที่จะไปยื้ออยู่นะครับโอ้เนี่ยแว็บบิตคอยนะฮะ ก็ลงมานะฮะจาก 14,000 นะครับลงมาเหลือ 10,300 นะครับก็ลงมาหนักเหมือนกัน มี omg ด้วยนะครับนี่ omg ถ้าเหรียญที่หลายๆคนนะฮะคนไทยชอบนะครับ เคยขึ้นไปสูงที่สุดถึง27เหรียญนะฮะ แล้วสุดท้ายก็ลงมาเหลือ3เหรียญนะครับก็ลงมา 86% นะครับ หนักจริงๆ ที่เหลือมันก็จะเป็นเหรียญอะไรก็ไม่รู้แล้วนะฮะที่เหลือก็ กองแกงกองแกงไปเรื่อยนะครับ ประหลาดประหลาดกันไปเดี๋ยวผมจะลองซอสดูไอ้นี้เนาะ จาก A for all time high นะครับนี่ เห็นไหมมันจะมีเหรียญที่แบบว่า โอ้โหนี่อะไรเนี่ย B2G นะฮะลงจาก300เหรียญเหลือแค่ 0.00041 อันนี้คือ scam นะ exit scam มันไปเรียบร้อยแล้วแน่เลย นะครับ ไหนดูดิเรามีเหรียญอะไรที่คุ้นๆกันบ้างไหม เสียดายมันไม่มีนี่นะ BitConnect นะครับ เฮ้ยมีคลิกไอ้คลิกเนี่ยไอ้คลิกผมจำได้เคยเป็นหนึ่งในเหรียญโพยของ ของกูรูสมัย ICO นะครับคิกกิอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำได้ นะฮะนี่ ลงมาจาก 0.166 นะครับ ไปเหลือแบบโอ้ 0.000000214 นะฮะลบ 100% นี่ <laughs> อันนี้นะฮะฟอยนะครับเหรียญฟอยนะฮะของ สาวกฟอยหลายๆคนนะครับโอ้ยตอนสมัยรุ่งโรจน์ชัชวาลนะฮะแหมใครเขาเตือนกันนะครับไม่มีใคร เขาเตือนกันนะด้วยความหวังดี ก็มีแต่ไปด่าเขากันนะครับว่าแบบโอ้ยไม่รู้อะไรเหรียญนี่แหละจะมาเปลี่ยนอนาคตโลกนะครับผมยังจำชื่อมันได้เลยอะไรนะด็อกเตอร์ลุจานะฮะลุจาเจ้ากุ๊กโจโดว่าอะไรสักอย่างนะฮะน้องชายแม่งโดนจับเข้าคุกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนั้นแบบไอ้พวกสาวกฟอยเมืองไทยก็บอกโอ้ยเขาแค่โดนเรียกเข้าไปพบไม่ได้โดนจับ ส่วนอีเจลุจานี่หนีหายเข้ากีบเมฆไปแล้วนะครับหอบเงินหนีไปแล้วนะฮะ ก็ยังแบบหลงเชื่อกันอีกส่วนไอ้แม่ทีมเมืองไทยเนี่ยแม่ง หอบเงินหนีไปอยู่ประเทศอื่นกันหมดแล้วนะฮะ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่หอบเงินเป็นบิตคอยน์หนีกันไปหมดแล้วเหลือแต่ไอ้คนที่ยังโง่ๆกันอยู่นี่แหละนะฮะ เนี่ยจาก 4,000 นะครับลงมาเหลือ 0.66 นะ เนี่ยนี่คือหนึ่งตัวอย่างของเหรียญที่มูลค่าแทบจะเป็นศูนย์ได้นะครับนั่นก็คือแชร์ลูกโซ่นั่นเองพูดง่ายๆคือถ้าคุณใส่เงินไป1 ล้านบาทเนี่ยตอนนี้คุณก็แทบจะไม่เหลือส้นตีนอะไรให้เล่นแล้วนะครับ เหลือ1 บาทได้มั้งไม่ถึงด้วย นะครับ เนี่ยลงมาเหลือแค่เนี้ย 0.66 เนี่ย ทุเรศนะฮะ เห็นแล้วก็อนาถจิตนะครับตลาดมันโหดร้าย ตอนเนี้ยผมไม่อยากพูดมากนะครับแต่ผมรู้สึกว่า DeFi เนี่ยอารมณ์มันคล้ายๆกับ แชร์ลูกโซ่เลยนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากแล้วกันนะฮะเดี๋ยวสาวกเขาจะแบบหัวร้อนเอ้ยแต่ผมงงว่ะ คุณสังเกตอะไรบางอย่างไหมมันเหมือนกันปะ คุณสังเกตนะคุณลูกเพจสังเกตดูนะ มันจะมีคนที่หัวร้อนเวลาที่ สมัยแชร์ลูกโซ่อะอย่าง OneCoin นะฮะหรือ F หรือฟอยเนี่ย มันจะมีคนหัวร้อนเสมอนะครับเวลาที่คุณไปแตะเหรียญมันเนี่ยสมมุติเราไปเตือนบอกเฮ้ยนี่มันไม่ดีนะมันเป็นแชร์ลูกโซ่นะมันจะมีไอ้คนที่หัวร้อนแบบโอ๊ยทนไม่ได้แบบมาด่าแบบด่าด่าด่าเสียเสียหายหายนะผมจำได้นะไอ้ ชื่ออะไรอะของเพจ Blockchain Review อะนะฮะไม่รู้ไปไฟกับ OneCoin หรือไฟกับฟอยนะน่าจะฟอย นะฮะหรือจารย์เก่งอะไปทำคลิปแบบว่า บอกว่า OneCoin แม่งเป็นแชร์ลูกโซ่โอ้โหทัวร์ลงเลย <laughs> พวกนี้ทัวร์ลง นะครับแบบ นะ ทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ย มันกลับมาอีกครั้งในไหนรู้ป่ะ ใน ใน DeFi นะฮะ <laughs> ในซูชินะครับ วันก่อนผมโพสต์ไปนิดเดียวเองนะ ซูชิ โอ้โห สมน้ำหน้ากลายเป็นซูชิตแล้วโอ้โห เอาแคปกันไปด่ากันในห้องแชทกันใหญ่เลยนะครับ ผมเลยแบบ เอ๊ะทำไมมันต้องด่ากูวะ มานั่งคิด อ๋อ เออ มันเป็นพวกเฮี้ยนี่เอง <laughs> มันเป็นพวกที่แม่ง มันเหมือนเดิมอะนะฮะ คือเขาศรัทธาแล้วเขาก็แบบว่าไม่อยากที่จะ ให้คนที่มาตามพวกเขาเนี่ยนะฮะ แบบว่าไขว้เขวไง เขาก็เลยต้องใส่ความชาวบ้านไว้ก่อนที่แบบมาเหมือนเบิกเนตรอะมาเตือนสติอะนะฮะ เพราะพวกนี้มันมีผลประโยชน์แอบแฝงไง เราไม่รู้ไง เราไปทำให้มันเสียผลประโยชน์ไง มันก็เลยแบบหัวร้อน เพราะมันต้องทำให้หัวร้อน ไม่งั้นเดี๋ยวคนก็ไม่เชื่อมันนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะ คนโลภก็ตกเป็นเหยื่อของ คนขี้โกงนะครับ วันไงก็วันยังค่ำ ไม่มีทางนะฮะ ไม่มีทางที่จะหลุดรอดไปได้ ถ้าคุณโลภ คุณมอง ROI คุณเห็นว่าโอ๊ย ROI ดีขนาดนี้ ฉันใส่ไปเลยนะฮะ มีเท่าไหร่ all in ขายบ้านขายรถไปเลยนะ ปีละ 1,600% เราจะรวยกันแล้วนะครับ นะ ก็ตามสบายเถอะ เนี่ยเดี๋ยวผมหาไปเรื่อยๆก่อน ผมหาเหรียญที่มันคุ้นๆเคยๆหน่อย แม่งมีแต่เหรียญบ้าอะไรก็ไม่รู้ทั้งนั้นเลย 99% นะฮะ เหรียญอะไรไม่รู้เยอะไปหมดนะฮะ สมัย ICO เบิกบานเนี่ย คุณคิดดูดิ แม่งแบบเหรียญแม่งเต็มไปหมดอะ แล้วคนที่แบบว่าไปซื้อเหรียญพวกเนี้ย ตอนเนี้ยก็แบบว่า สูญเสียเงินไปหมดตัวเนี่ย ดูดิ Bitcoin Diamond เนี่ยผมจำได้นะฮะ เคยมีอยู่ใน Binance มั้งนะครับ เคยเก็บไว้เหมือนกัน เคยหลอกไว้ไม่ได้ซื้อหรอก แต่เคยจดไว้ว่ามันมีเนี่ย ซอล อีเฮียซอลเนี่ย ไอ้ซอลเนี่ยผมเคยซื้อนะ <laughs> ผมจำได้ แม่งซอล เงินกู้นะฮะ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นระบบปล่อยกู้ แรกๆเลย ของคริปโตเลยนะครับ ที่แบบว่าเป็นเหมือนเป็น lending อ่ะ ซอล lending นะฮะ ผมจำได้ ตอนนั้นผมซื้อขายขายอยู่นะ มันมีอยู่เว็บหนึ่งชื่อเว็บ Liquid มั้งนะฮะ แบบโห บิตกับอาร์คแม่งต่างกันลิบเลยอ่ะ ผมนั่งซื้อขายซื้อขายอ่ะ วันเดียวได้มาแบบ 30,000 แต่สุดท้ายนะครับ <laughs> คืนกำไรไปหมดไปในวันรุ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยก็เป็นเรื่องหาเรื่องหนึ่งที่แบบเก็บไว้เล่าได้นะฮะ ดูดิ 99.6% นะครับ ใครดอยอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืนนะฮะ ก็หมดตูดไปแล้ว นี่ ยูนิคอยโกย <laughs> ยูนิคอยโกยนะครับ โดนโกยเงินหนีไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมจำได้ มีอยู่ใน list โพยของคุณต้นนะฮะ <laughs> ต้องบอกชื่อนะ เพราะว่าผมตามแกอยู่นะ มันมีอยู่อันหนึ่ง เนี่ย ตอนนั้นผมมาก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เห็นคุณต้นซื้ออะไรกูไล่ซื้อหมดเลยเหมือนกันนะฮะ มันก็มีช่วงที่มันขึ้นไปเยอะ แล้วก็ได้กันไปนะครับ พอช่วงราคาขาลงเนี่ย คุณต้นก็ไม่รู้ยังไงบ้างนะ ก็ไปเปิด Bitkub เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ อันนี้ไม่ได้ว่าแกนะผมก็ได้กำไรอะไรจากแกเยอะเหมือนกันนะครับจากการตามแต่สุดท้ายก็พอตลาดมันเปลี่ยนเนี่ย เราก็ต้องหนีให้ทันนะเราก็ต้องเรียนรู้จากมันนะครับ ไหนวะมีอะไรแบบฮาๆมึงเนี่ย เมออิงอิงอิงไม่คุ้นนะฮะอิง อันนี้ใครเบื่อก็ปิดไลฟ์ไปได้นะครับผมนั่งไล่ดูไปเรื่อยๆผมแค่อยู่ๆก็รู้สึกสนุกขึ้นมานะครับว่าแบบเอ้ยมันมีเหรียญแบบ แปลกๆที่สมัย ICO เราแบบ ที่สมัย ICO มันบูมบูมอ่ะแต่สุดท้ายตอนนี้ ไม่เหลือใครไม่เหลือซากอะไรแล้วอ่ะกลายเป็นขยะเปียกอ่ะ นะครับหาก่อนมีอันไหนบ้างวะทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย เนี่ยคุณคิดดูดิช่วง ICO บูมบูมเนี่ยแม่งทำกันมาหลอกเงินนะฮะเมืองไทยก็มีหลายเหรียญนะครับที่ทำแล้วก็หายกันไปนะครับอย่างอะไร Dev Network อะไรใช่ไหมนะ นั่นก็เป็นเหมือนตาบาปของคนทำหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้เขาจะรู้สึกผิดอะไรหรือเปล่า <laughs> นะครับ นะก็มีเหรียญขุดอีกนะขุดเหมือง มีอะไรอ่ะ HBX นะนั่นก็หายสาบสูญไปแล้วนะครับก็ไม่รู้หายกันไปไหนหมดแล้ว ยังมี JFIN อีกนะอย่างอื่นอีกเยอะแยะไปหมดนะครับใครที่ไปดอยอยู่ แล้วก็ไม่ออกนะครับตอนนี้ก็คงไม่ต้องถามนะว่าเป็นยังไงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ได้ตาม อุ้ยขี้เกียจหาแล้วเอาเป็นว่า ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ให้เห็นว่าสุดท้ายเนี่ยคุณเห็นปะไล่ดูเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเหรียญที่เนี่ยดูดิดูดิ98เนี่ย98เนี่ยผมลากมาตรงนี้เลยอ่ะลากลงไปนะครับ นี่ <laughs> นี่เห็นไหมเนี่ยคุณดูตรงนี้นะครับจากบนสุดมาจนถึงตรงกลางเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งเนี่ยติดลบ 90% นะครับครึ่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะลากไปถึง 70% แล้วกันเพราะมันจะไปถึงตรงไหน นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะลงมาอีกเศษ 3/4นะครับก็เป็น 80% นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปอีกนะครับ 70% นะครับก็ประมาณเนี้ยเศษ 4/5นะฮะ เอาสัก 60% นะฮะ 60% นะครับก็เนี่ยประมาณ 80% นะครับของ list ทั้งหมดนะฮะ50ล่ะ เนี่ย50คุณดูดิ50เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90% ของ list ทั้งหมดนะครับ40นะครับ40เหลือแค่ประมาณน่าจะสัก 6-7% ของ list ทั้งหมดเองนะฮะ ปืดลงมาอีกนะฮะเอาเป็นเหลือ 20% เลยนะครับ เนี่ย เหรียญที่ลงมา 20% นะครับ ก็แค่ สักประมาณ 5% ของ list ทั้งหมดเท่านั้นเอง นะฮะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ก็ย้อนกลับมาคำถามเดิมว่า มีวันที่เหรียญนั้นเป็นศูนย์หรือไม่ มี คือมันลงไปเยอะมากจนแทบจะเป็นศูนย์นะครับ มี ดังนั้นอย่าประมาทนะครับ อย่าประมาท อย่าถือเหรียญอะไรดอยๆ โดยที่ไม่รู้เรื่องไม่สนใจ อย่าประมาทนะครับ ทุกเหรียญมีโอกาสเป็นศูนย์ ไม่เว้นแม้แต่พี่ใหญ่ของเรา <laughs> นะครับ นะฮะ ที่ผมเคยไปอยู่ในห้อง VIP ของลุงปีเตอร์แบนนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ยุทธนะ ตอนนั้นผมไปช่วยแกแปลนะฮะ อาจารย์ยุทธแกก็เป็นสมัครสมาชิก แล้วผมก็ไปช่วยแกแปลอยู่พักหนึ่งนะครับ ผมชอบสิ่งที่ปู่ปีเตอร์แบนแกสอนอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยเห็นใครในวงการคริปโตหรือวงการเทรดนะฮะสอนเลย แกสอนไว้ว่า ให้คุณคิดไว้เสมอว่า โอกาสที่บิตคอยน์จะไป 100,000 เหรียญ หรือโอกาสที่มันจะไปเป็นศูนย์มันคือ 50-50 นะครับ เมื่อคุณมองว่า เฮ้ย มันไม่ใช่จะขึ้นไป 100,000 เหรียญอย่างเดียวนะ มันมีโอกาสเป็นศูนย์ด้วยนะเว้ย คุณก็จะคิดถึงความเสี่ยงขึ้นมานะครับ คุณก็จะมองว่าเฮ้ย แล้วถ้ามันไม่ขึ้นไปถึง 100,000 อย่างที่ คุณลุงโหลแกว่าไว้ แล้วเราจะทำยังไง ถ้ามันไปเป็นศูนย์ เราจะทำยังไง นะครับ ตรงนี้ผมชอบ ลุงปีเตอร์มาก ผมว่าโอ้โหลุงปีเตอร์ขอบคุณมาก มันเป็นเรื่องที่แบบ เป็น mindset ที่แบบไม่มีใครบอกเราเลยอะแบบเฮ้ยมันมีโอกาสนะเว้ย นะครับ มันไม่ใช่แต่ขึ้นอย่างเดียวนะเว้ย แกก็ยกตัวอย่างเพชรล็อกขึ้นมานะครับ ว่าแบบเอ้ยมันก็เคยมีสมัยก่อนที่แบบว่ามีคนขายก้อนหินอะนะฮะขายได้แบบราคาแบบโหแพงมากเลย แค่ก้อนหินธรรมดา แล้วบอกว่าแม่งคือเพชรล็อกเว้ย นะฮะเป็นเหมือนกับก้อนหินที่เอาไว้เลี้ยงได้อะแค่ก้อนหินมาขายก็มีราคาเมื่อมีคนต้องการมัน แต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีคนต้องการมัน สิ่งนั้นๆก็ไม่มีราคานะครับ เพราะฉะนั้น จำไว้ข้อนี้ให้ดีๆสำหรับคนที่มาดูไลฟ์ประมาณ 60 กว่าคนนะฮะ มันมีโอกาสขึ้นหรือลงก็ได้ ความเป็นไปได้พอๆกัน เพราะฉะนั้นอย่าทุ่มอย่า all in นะครับ พยายามเทรดอย่างมีระบบเสมอ ระบบอะไรก็เนี่ยเขียวซื้อแดงขายก็ได้ นะครับ ผมเน้นย้ำเสมอกับสมาชิก VIP ตลอดว่ามันจะมีบางคนแบบหัวร้อนมือใหม่อ่ะใจร้อน โหแอดตรงนี้มันไม่ได้แล้วเนี่ย ตรงนี้จังหวะมันดีเดี๋ยวต้องรีบเข้าเดี๋ยวตกรถนะฮะ ผมก็บอกใจเย็นก่อนโยมไม่ต้องรีบหรอก คือถ้ากราฟมันจะขึ้นต่อนะ ยังไงเนี่ยคุณจะต้องเห็นไอ้ action zone เนี่ยเขียวก่อนอยู่แล้ว คุณไม่ต้องรีบหรอกนะครับ ตรงนี้มันแดงคุณก็นั่งเฉยๆเป็นไหมเนี่ยต้องยืมคำพูดลุงโหลกมานั่งเฉยๆกันนะเป็นไหมเนี่ย นะล่าสุดลุงโหลกแกยัง บอกเป้าไปถึงไหนต่อไหนนะใครที่ดู เว็บมีนาเมื่อวานแบบโอ้โหลุงบอกงี้เลยเหรอ <laughs> ผมไม่เล่าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้แกพูดเองแล้วกันนะครับ <laughs> นะแกพูดออกมาจากปากของแกเองนะ วันก่อนแกก็มาคอมเมนต์ในคอมเมนต์อาจารย์ตั้มไปแล้วนะฮะถ้าใครเห็นทันก็อันนั้นแหละนะอันนั้นแหละนะครับ ไปดูเองแล้วกันนะฮะ ส่วนผมคงไม่เอาข้างในมาเล่าข้างนอกนะครับเดี๋ยวแกจะคอมเมนต์เอานะครับ นั่นแหละถ้ามันจะขึ้นน่ะ คุณไม่ต้องรีบหรอก มันเขียวก่อนอยู่แล้วมันเขียวคุณค่อยเข้า เนี่ยเอาง่ายๆนะคุณย้อนกลับไปดูนะ ปี2019นะฮะปี2019เนี่ยคุณดูเนี่ยมันเขียวเนี่ยเดี๋ยวคุณค่อยเข้าเห็นไหมถ้ามันเข้าเดี๋ยวมันไปต่อมันไปของมันเองนะครับ ปี2017ก็ได้ย้อนกลับไปดูนะครับ ปี2018ไม่ต้องพูดถึง นะฮะเนี่ยคุณดูดิ บางคนนะกลัวจังเลยกลัวจังเลยการตกรถเนี่ยคุณไม่ต้องรีบหรอกถ้ามันจะขึ้นต่อเนี่ยมันจะมาเขียวตรงนี้ให้เราเห็นอยู่ดีแล้วเขียวตรงนี้เราก็ต้องกล้าเข้าไม่ใช่ไม่กล้าเข้านะครับแล้วก็เนี่ยก็ถือรันเทนไปจนกว่ามันจะแดง ไอ้ตรงเนี้ยยากที่สุดเนี่ยผมบอกเลย ถ้าคนที่ไม่เข้าใจระบบไม่เข้าใจ mindset นะทำไม่ได้หรอกเนี่ยตรงเนี้ยนั่งเฉยๆแล้วมาออกตรงเนี้ย เนี่ยได้กำไร 200% แต่คุณต้องนั่งเฉยๆ107วัน3เดือนอ่ะ3เดือนกว่าๆนะฮะคุณทำไม่ได้หรอกถ้าคุณไม่เข้าใจแต่ถ้าคุณเข้าใจคุณจะทำได้เว้ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายาม <laughs> สอนให้ฟรีๆนะฮะว่าแบบให้ลูกเพจมึงหาระบบมานะระบบอะไรก็ได้ถ้าตาไม่บอดสีเนี่ยใช้ไปเหอะเพราะผม backtest แล้วมันใช้ได้จริงนะครับ action zone มันใช้ได้จริง นะครับอย่าแบบว่าซื้อตามอารมณ์ซื้อตามกูรูกูรูบอกเดี๋ยวมันจะขึ้นก็กดซื้อไปลุงโหลกอะตัวดี <laughs> อย่าไปเชื่อแกมากตามระบบไปนะครับ แกชอบแบบว่าพอออกรายการแกแบบโอ้เดี๋ยวมันจะไปเท่านั้นเท่านี้ผมแบบโอ้ยลุงไม่สงสารคนที่ไปตามลุงช่วงที่มันพีคๆมาก่อนเนี่ยนะฮะ ก็ไม่อยากจะว่าแกนะครับแต่แบบถามอีกวันก่อนแกก็แบบโอ้ย มันจะต้องไปเท่านั้นเท่านี้ผมแกโอ้ยลุง เดี๋ยวเขาก็ด่าอีกอะว่าแบบ ไปบอกให้เขาซื้อแล้วก็ติดดอย <laughs> นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยรอเขียวไม่ต้องรีบหรอก โอกาสมันมาอยู่แล้วแต่เพียงแต่คุณต้องใจเย็นๆแค่นั้นเอง นะฮะเอาฝากกันไว้เท่านี้วันนี้จบแล้วกันนะครับก็ใครว่างไปดูของอาจารย์ตั้มเอาแล้วกันนะเผื่อจะมีมุมมองอะไรใหม่ๆ นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปนั่งดูแกเหมือนกันนะครับเผื่อจะมีไอเดียอะไรนะฮะ โอเคนะครับ หวังว่าวันนี้คงจะตอบคำถามได้นะครับ ว่าถ้าเราถือไป เรื่อยๆ โดยไม่ขายจะมีวันที่เหรียญนั้นเป็นศูนย์หรือไม่มีครับ จบนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ